สำหรับการเจริญพระธรรมทานความสำคัญที่สุดก็อยู่ที่ความเข้าใจถ้าื่อเราเข้าใจไปแล้ว,ลวผลในการปฏิบัติก็มีผลในสำหรับส่วนใหญ่การเจริญพระธรรมทานนี่มันเพืยสร้างความเข้าใจกันจึงไม่มีผล มักจะถือเอาเวลาหลักกาภาวนาเป็นสำคัญเราจะเห็นได้ว่าในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้อยู่เวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมครูเวลาเทศจบปรากฏว่ามีท่านส่วนใหญ่ได้เป็นลุกมรรค แล้วก็ยังไม่ปรากฏว่าในสถานที่ใดที่ท่านทั้ที่รับฟางจะคำสอนองค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วก็ไปขมะักขะม้นเรื่องการหลับตามากกว่าการคิดความจริงธรรมะพระองค์สมเด็จพรธรรมสามิตท,ที่จะมีผลจริงๆอยู่ที่ความเข้าใจเมื่อทขนนหลายเหล่านั้นฟังเทศจากพระพุทธเจา้า ฟังแล้ว่า่ก็คิดตามใช้ปัญญาพิจรารณาไปด้วยเมื่อความเขา้าใจเกิดเช่นคิดก็ใสดกีเลสเป็นสม,มุทเทตบาหานฉะนั้นต่อแต่นี้ไปก็เช่นเดียวกันผมจะถือเอาแนวที่องค์สมเด็จตัสมมาจะเธนเจ้าสอนเป็นสำคัญเรื่องหลับไปใช่เลยมีการหลับตาจะถือให้น้อยที่สุด แต่ว่าจะพยายามสร้างความเข้าใจให้มากท,ท,ที่สุดเมื่อเราเข้าใจแล้วใหอารมณ์นี้ไปพิจารณาใช้ส่วนโดตามสุปกติม่ชาอารมณ์ก็สามารถจะตัดกิเลเยสมุสมทเทสรหารได้สำหรับวันนี้ก็จะขอยย้ำเรื่องรูปเป็นสำคัญ ้าการพูดเรื่องรูปเสียงริ่งเราเสัมผัสเรื่องใหญ่จริงๆที่พระพุทธเจ้าใช้คกิรูปมาดูตัวอย่างที่สันเดียวนว่าองค์สมเด็จตุลามาสมเด็เจ้ารงไตใหคับวิาียะว่าปาียะเมื่อเธอเห็นรูปแล้วตรงทำจิตเชียงสักตัวเห็น พระพุทธเจ้าตรัสเพียงเท่านี้ปรากฏว่าพระพายยะสำเร็จอรหัตผลพร้อมไปดูเตรีัมมิทายานท่านสำเร็จได้ยังไงท่านมีเพราะวา่ากำลังใจของพระพายยะนั้นพร้อมแล้วที่จะรับคำสอนขององค์สมเด็จพระสัสมาสุธเจ้าเมื่อฟังก็เกิดความเข้าใจ มนนีก็เพราะว่าตามที่ตัจัดว่าาริยะเธอเห็นรูปแล้วจนงทำความรูส้สึกจกวา่าสักแตว่ากินมหมายความว่าเธอจงอยา่าสนใจในรูป,รป,ปนนาาวาาา่ารูปเป็นอนัตตาคำว่าอนัตตานี่เป็นตัวสุดท้ายรูปเป็อนิจจัง หาความเที่ยงไม่ได้รูปเป็นทุกขังสภาวะของรูปไม่มีการทรงตัวและรูปเป็นอนัตตามีการสลายโวเป็นอนที่สุดอันนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณื่อเราฟังอย่างนี้แล้วก็พาดกรคิด ว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่ารูปแปรน,นิจังฟังและต้องคิดคิดให้มันเห็นจริงๆว่ารูปมันแปรน,นิจังมันไม่เที่ยงตรงไหนใช้อารมณ์ครามให้มันเห็นเราเคยคิดบ้างไหมว่าร่างกายของเรานี่มันทรงสภาพ แล้วก็ร่างกายขอกคนอื่นมันทรงสภาพตามปกติไม่มีการเคลื่อนไหวนี่ส่วนใหญ่ของคนมาเจ็ดคิดอย่างนี้ทัทง้งทั้งที่ความเปลี่ยนแปลงของโลกมันเป็นไปทุกๆวินาทีที่เคลื่อนไปหรือว่าทุกๆุกขณะลมให้ใจเข้าให้ใจออกที่เคลื่อนไป นั่งมองดูสภาพของเด็กลูกของคนที่เกิดมาใหม่ๆโตแค่ไหนเล็กส้งภาพออกมาที่แรกมันเล็กนิดเดียวการช่วยเดือตัวเองก็ไม่มีเมื่อมันไม่มีแล้วช่วยไม่ได้ก็มันยังเล็กมีกำลังไม่พอ แล้วต่อมาภายนไม่ช้าเหล็กคนนั้นคิดความได้คิดหายได้จุดนี้เราจะมองเห็นว่ามันไม่เที่ยงถ้ามันเทีย่ยงจริงๆมันก็ต้องโตตอนนั้นแหละมันขยับขยายไปไม่ได้เคยพูดไม่ได้มันก็ต้องไม่พูดเคยช่วยเหลือตัวเองคิดความคิดหายไม่ได้มันก็มันต้องเป็นอย่างนั้น แล้วต่อมาร่างกายของเด็กมันก็เริ่มโตมาทีละน้อยละน้อยจน่ราตั้งเึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวคิดถึงตอนนี้มีวันเที่ยงไหมถ้ามันเที่ยงมันโตขึ้นมาได้ยังไงถ้าอาศัยการเคลื่อนไปของมันจึงเรียกความไม่เที่ยงเมื่อถึ่งความเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มที่แล้ว ความเชื่อมันก็เกิดความสุดลมไหลเข้ามาทีละน,น้อยน,น้อยความเป็นคนแก่เริ่มเข้ามาที่ความผ่องใสของร่างกายค่อๆๆจะหลายตัวไปมีแต่วความเศร้าหมองเกิดขึ้นตามลำดับยิ่งนานเท่าไรความเศร้าหมองก็มีมากขึ้นเท่านั้น ในที่สุดเจ้าหมองปลายกดชัดจนกทั่งในปลายกดความงามของร่างกายคนที่เคยสวยที่เคยมีความสง่างามอายุย่างเขวั้ยงสี่สิบห้าสิบดูไม่ได้แล้วลายเป็นคนไม่มีราคานี่รเราเห็นว่าลูกเที่ยงหรือไม่เที่ยง ถ้ารูปมันเที่ยงมันจะมีสภาพอย่างนั้นได้ไหมและในที่สุดรูปก็ไม่มีความหมายสำหรับบุคคลอื่นใดคือมันตายตัวนี้เราพิจะจรนากันในคำว่าไม่เที่ยงอย่างเดียวเป็นนิพพินายานในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงอย่างนี้ถ้าเรายังสนใจในรูป ยังเอาจิตไปเกาะในรูปคิดว่ารูปคนนั้นสวยรูปคนนี้ดีปรารถนายอยากจะได้เอา้ามาเป็นภูมครองในกระรูปของเราเนี่ยมันจะสเลวมันจะวตามขนาดไหนก็ตามจะเฉียงจะทรงข่าดก็ตามเราก็ไม่เคยยิคิดสิ่ง คิดถึงว่าโลปของเรามันดีอยู่เสมอในคำว่าด,ดีตรงนี้มันดีเพราะอะไรเราจึงเห็นว่าดีความเสื่อมความโทรมมีเป็นปกติตามมีเห็นรูปโูปเราก็สามารถเห็นได้รูปของคนอื่นก็สามารถเห็นได้รูปของวัตถุต่างๆท,ที่ไม่มีชีวิต มันใหม่แล้วเก่าเก่าแล้วก็พังเราก็เห็นได้หูเคยได้ยินเสียงก็พูดในตอยูีเสมอที่ความเปลี่ยนแปลงของโลกการสลายตัวของโลกเป็นอนว่าตายก็การตาดีหูก็หูดีแต่สภาพที่ไม่จำตามความเป็นจริงก็เพราะใจมันชัว่ว ใจมันไม่ยอมรับรับืีความเป็นจริงถ้าเราแก้เราก็ต้องแก้ที่ใจแก้ที่แรกแก้ง่ายๆหาความไม่เที่ยงให้มันพบเสียก่อนที่เป็นด้่งคุยปััจนายานพยายามคิดไว้ดูไว้จำไว้พิจารณาไว้เดินไปในที่ทุกสถาน เห็นคนเห็นสัตว์เห็นวัตถุมองหาความจริงคิดหาความจริงให้มันพบว่ามีคนคนไหนบ้างมีสัตว์ตัวไหนบ้างแล้วก็มีวัตถุิี่ไหนบ้างที่มันมีสภาพเพียนมันมีสภาพคงทัวเป็นปกติ บางทีท่านนั้นหลายทีเห็นว่าแก้วแหวเหนเงินทองเพชรจิ่นดามีสภาพเทียงถ้าความสดใสมันตรากฏมันเป็นธาตุที่มีความเข้มแข็งมันเที่ยงเพราความสนสัยส,ส่วนสดใสของใสมันเที่ยงเพราความสวยอใสความแก่มใสเป็นสุข,ขัยเราลงปล่อยสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไว้ตามสภาพของมัน โดยไม่มีการระวงาารังษาเหตที่ชมชีสภาพแจ่มใสความแจ่มใสไม่จยกลายตัวไปก็คนละออกมาก่อตอนนี้เราเห็นความแจ่มใสมันเที่ยงไหมมันหดตัวลงมันก็ไม่เที่ยงและในทีส่ดสดมากที่อายุของมันก็จะสลายตัวไปไม่มีอะไรคงที่ แสำหรับวันนี้แล้วก็มานั่งหาความไม่เที่ยงให้มันพบในเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วเราจะนั่งคบมันดีไปหรือเมื่อรูปเนี่ยที่เราไูทาว่ามันดีเนี่ยมันดีได้ตรงไหนในเมื่อรูปมันไม่เที่ยงแล้วอะไรที่มันตามมาบ้างสิ่งที่ติดตามมาคือก็ความทุกข์ ทุกตรงไหนทุกที่ใจเรามันเลวประยะึดถือมันมากเกินไปถ้าใจของเราดีมีปัญญาใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ใชอารมณ์ติดคิดถ้าออมันถูกตา่างที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิความทุกข์ของเราก็ไม่มีความทุกข์ไม่มีตรงมันมีไม่มีได้ยังไง พระเดจ้าว่ารูปไม่เที่ยงรูปเป็นทุกข์เมื่อรูปมันไม่เที่ยงก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปรูปมันเป็นทุกข์ก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปใจเราจงอย่าทุกข์และก็ในที่สุดรูปมันแปนัาตาก็ให้มันเป็นเรื่องของรูปสำหรับใจของเรามันต้องเป็นนิจจังคือเป็นอารมณ์เที่ยง ใจของเราเป็นสุขขังคือมีอารมณ์เป็นสุข <c oughs> ใจของเราเป็นอัตตาคือมีการทรงตัวพผู้ที่จิตบาลีอเ้ตัาความจริง <c oughs> ใจใมีสภาพเพียงเราจะเรียกว่าคนเละสัตว์ที่ตายปันตายแต่กายใจมันไม่ได้ตาย ถ้าใจมันตายด้วยการขึ้นสวรรค์การลงนรกการเป็นผมปณิพานมันก็ไม,ม่มีนีสภาพของใจมันเป็นสภาพเสี่ยงคือเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่มีถ้เป็นมีสภาพให้รู้จักการสลายตัวแต่ถ้าว่าเราต้องระมัดระวังใจของเราให้มันมีอารมณ์ของใส เราหผว้ใจอย่าให้มันขนโมวเพราะเราจะดีหรือว่าเราจะชั่วมันอยู่ที่ใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามนโนปพังขม,มาธรรมามนโนเสคามนโนมยาทำทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเบิกเริกฝุดสำเร็จใจเราก็เข้ามาขัดที่ใจ จะเข้าไปขัดที่รูปเวลาปฏิบัติใกรรมฐาน,นให้มีความรู้สึกอยู่เสม,มอว่าเราฝึกจิตไม่อยู่ฝึกกายถ้ากายไปนั่งแข่งกันฉันนั่งเด่นนายกวา่าฉันยืนเด็นนานกวา่าฉันเดินเด็นนายกว่าฉันนอนภาวนาเร็นนายกวา่าตัวนี้ยิ่งเร็วจัดมันเป็นมานะโกืิตัวถีว่สน เป็นการโอ้อวดนำเอาปากกิเล็กเข้ามาใส่ใจใี่เป็นอารมณ์เลวไม่ใช่อารมณ์ดีไอ้คำว่านานเนี่ยไม่ใช่ความประสงค์ขององค์สมเด็จระสถมาสัมิุชาเจ้าพระพเจ้าสงัดว่าทำของเราไม่ใช่ทำเป็นเครื่องเงนื่องช้ต้องใช้การปฏิบัติให้มีความรวดเร็ว ต่เร็วก็ไม่เหนั่งเร็วนอนเร็วกินเร็วเดินเร็วแต่ว่าเร็วนั่นก็คือสารทำจิตให้มันเกิดความเฉลหลาดให้จิตมันยอมรับนักที่ของความเป็นจริงถ้าเราพิจารณาแต่รูปตัวเดียวเราก็เป็นอรหันต์ได้ท่านพายะท่านพิจารณาอะไรบ้างก็รูปตัวเดียวเท่านั้น ถ้าเราตัดรูปเป็นหน้ตัวเดียวอะไรมันจะเหลือรูปเสียงกล <selecting native facial> ิ่นรสสัมผัสถ้ามันไม่มีรูปมันมีเสียงได้หรือเปล่าแล้วมันจะมีกลิ่นได้ไหมหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขานิยานถ้ารูปมันไม่มีสักอย่างเดียวไอ้เวทนาสัญญาสสงขานิยามมันจะมีได้ที่ไหนเรื่งั้นาเราก็ตัดตัวเดียว ตัดตรงไหนตัดะนิวาชาติพุทธค้าความเกิดเป็นทุกข์อะไรมันเกิดรูปเป็นเกิดนี่เราพูดกันในแนวฟอรีส <travail> ัตเวลาที Esta, ่เราเกิดจริงๆอยู่ในคันมันดาเรามองไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ควรจะเห็นควรจะเห็น เมื่อเราเห็นภาพที่ว่าถ่ายรูปจ้าที่มีคันมันตั้งคู่เข่าขึ้นมายันอ,อกสภาพแบบนี้ต้องนั่งจมอยู่ในคันของมารดานับเดือนเหยียดแขนเหยียดขาไปก็ไม่ได้ภายในก็ถ่ายในคันของมารดาคือมดลกูกหรือนี่ก็เพราะที่อาศัย เธอเต็มได้วยความสกปรกมันชุม่มไปวีเลือดเพราะนั้นมารังไข่ที่ปลาเกิดเป็นเด็กเขารียกบนหานะมูรติมันจะเป็นต่อมเลือดที่ผิวบางๆมีความนุ่มหุ่มห่ออยู่และเจ้าเด็กที่เคยก็ใช้นั่งบนเบาะนั้นแหละเขาเรียกกว่าเบา ในบ่อนี้ก็ทุ่มไปในเลือดภายในกายจึงไม่ได้เปรตตมลองนั่งคิดถึงเรืกองภาพว่ามันสะอาดถ้ามสกปรกถ้ามันสะอาดประจําเดือนของคนที่เขาเสื่อลงมามันก็ไม่ต้องล้างมาสํารัะความจริงที่เราเรียกกันว่าประจําเดือนถ้าเขายังไม่มีคันไม่เสื่องออมาไขาแตกถึงเวลา เจ้าหานะมรติตัวที่เรามามันก็แตกแตกมันก็เป็นเลือดออกมาความจริงมันก็จะถือว่าสุกปรกเกินไปสำหรับร่างกายตรงนี้แต่เราถือว่าสุกสรกเป็นธรรมชาติความจริงมันมมีอะไรมากถ้าเรามองเห็นแต่เ้าว,ว่าภายในมันสุกปรกเราลองนั่งนะถว่าไอก,การนั่งคุดโคแบบนั้นมันสนุกไหม <c oughs> มันสบายหรือมันมันลําบากไมเรู้ว่ามันลําบากถ้าเราไม่รู้มันจะาจะลาบากยังไงก็ลองนั่งสภาพแบบเด็บในคันมันดาสักสโมงเป็นยังไงไม่ต้องให้มันถึงวันถึงเดือนจะทนไหวไหมถ้าทนได้มันทนแบบอาการฝืนก็เป็นไปตามปกติคำว่าทุกข์แปลว่าจำจะต้องทน มันมันน şey ั่งเรือาการส่วยแล้วก็ถ้าเด็กที่อยู่ในคันมารดานี่ถ้ามานดาไหวตัวแรงเกินไปวิ่งเร็วเร็วเดินเร็วเร็วเด็กในในหัวสั่นหัวสลอนไม่มีความสุขมันดากินของร้อยเกินไปก็เกิดอาการกระสับกระสาย เคลืนไปเปลี่ยวเคลืนไปเคลื่นเคลื่อนไปเด็กไม่มีความสุขแต่ว่าคนที่จริงคือมารดาไม่รู้ถ้าความไม่สบายเกิดขึ้นก็จะขยับกายเล็กน้อยมันดาจะบอกเด็กเคลื่อนตัวไอ้เคลื่อนตัวนั้นมันความจริงไม่ใช่เคลื่อนแบบสนุกสนานไม่เคลื่อนเพราะมีความทุกข์บางคนจะไม่ไหว แต่ความเข้าใจเอาท่านมารดาบกคนเด็กแข็งแรงมันดนได้เป็นอันว่าเจ้านั่นต้องทนทุกข์เพราะความเข้าใจผิดเขาท่านม่น่มันทุกข์มันต้องไอยู่ในท้องชาติทุกข์ใครมันทุกข์ในอีกกายมันทุกข์ถ้าไม่มีกายซะแล้วสภาพอย่างนั้นมันจะปรากฏไหมไอตัวปวดตัวเมื่อยตัวอะไรตัวอะไรพวกนี้มันจะมีได้อย่างไง นี่เมื่อคลอดจากคันมันดาออกมาแล้วร่างกายที่อยู่ในคันก็มันดาอาศัยไฟธาตุสร้างความอ,อบอุ่นพอคลอดออกมาจากคันมันดาก่อทบอากาศภายนอกจะมีความหนาวจาัดร้อนใจกวา่าร่างกายก็เต็มไปด้วยความแสบเจ็บต้องร้องเด็กร้องมาหมอทัาแย่บางคนชมไหมจ้าเด็กคนนี้ดีเสียงออกมาร้องา้งาเสียงดังแข็งแรงดีมาก แต่ความจริงนี่มันแสกกายมากสมันร้องดังไต้ความเข้าใจของท่านหมอต้องแย่สมัยโบราณใช่ออกมาใหม่ๆเลือดติีกายริอ้อาบตามให้มันสะอาดไม่ไปเลยหนาวใหญ่สมัยโบราณานาณาี้เพราะปัจจุบันยังมีความเข้าใจเด็กออกมาใหม่ก็ยกดสมัีเข,ข้าไปห่อตัวทันทีรักษาความอบอุ่อน ตอนนี้แล้วก็พูกรังแค่ในคันเท่านั้นชาดีพุทธขาความเกิดเป็นทุกข์ถ้าเราเกิดจีรั้งมันก็มีความทุกย่างนั้นท่นเราจะจะแสวงหาความเกิดต่อไปไหมเราพอใจไมหมในได้ของความทุกข์ถ้าเราพอใจในได้ของความทุกข์เราก็ระเมิด ทำลายความดีให้สันหลายไปตทรงความรู้ข่ไว้หลงไหลไปฝันในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสและก็อารมณ์ที่เกิดขึ้นวบริกรรมาคนเราทำอย่างที่อย่างนี้เราก็มีหวังการเกิดในวิีิีสุดหรือว่าเรามีความโลภโกโทรสันในสักสิ ไม่มีความรู้สึกไม่มีความเฉลาดและทรัพย์สินทั้งหลายเหล่านี้มันจะช so ่วยชีวิตเราได้เมื่อเรามีความสุขจะได้ทรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขสุวบ้างก็เอาใสยมันแต่ว่าควาพร้อมที่มันจะเราใส่มันได้มันมีความสุขแต่ว่ามันก็นํามาความทุกข์มาให้เราเพราะความเหน็ดเหนื่อยการละมัดระวังการบองแหน เป็นอันว่าตายแล้วแบกตันไปไม่ได้โวยไข้ไม่สบายมีอารมณ์มันทุกข์มันก็ช่วยให้เราสุขไม่ได้ถ้าเราก็คบกับความโกรธความเจ็บาทที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายใจปราศจากความเมตตากรันแี้วอารมณ์พองเรานี้ก็ยึดถือว่าร่างกายของเราต้องไม่ตายร่างกายของเราต้องไม่แก่ ร่างกายก็ต้องมีคุทภาพคนที่เนื่องกับเราจะต้องอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยทรัพย์สินทั้งหลายมันจะต้องไม่หมดไปถ้าอารมณ์จิตของเราทรงไว้ได้อย่างนี้เป็นปกติเราก็เคยจะไม่มีสิ้นสุดถ้าต้องไปพบกับความทุกข์ทรม,มานในใครของมันดาหาที่สุดที่ได้ นี่เป็นอันว่าวันนี้เรามาสร้างความเข้าใจในคําว่า,านีจังและคำมาทุกขังในเบื่องตนมันยังไม่หมดยังไม่หมดกับความจริงถ้าพูดเท่านี้ใช้ปัญญาจริงจงอารมณ์มันจะเข้าไปตัดกิเลสได้นนอย่างมากถ้าเราใช้ปัญญาถ้าฟังด้วยสัญญาเท่าไรก็ไม่เกิดผล ดีไม่ดีก็อายสัญญาความจำแหละไปโอ,โอ้อดสบายเขาคลายปนนเป็นคนมีกิเลสนะฉะนั้นขอบรรดาท่านหัลายจงจําไว้ว่ารูปเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้แม้ก็รูปเป็นทุกขัแขงมันเป็นปฏิการทุกเราไม่ควรจะยึดถือรูปของเรา ไม่ควรจะยึดถือรูปขอเมื่อคนอื่นไม่ควรจะยึดถืออะไรอะไรทั้งหมดในโลกว่ามันเป็นเราเป็นของเราควรทำใจของเราจะออกห่างจากความปรารถนาในรูปเมื่อเราตัดอารมณ์รักในรูปทุกอย่างเป็นได้แล้วคือรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุ มีจิตรรงเกีียดชีอวาสิทธิ์ันหลายเรามีเป็นปัจจัยใหงความทุกข์หาความสุขไม่ได้เมื่อจิตใจเท่านหลุดลอยจะลงในการขอรูปท่านก็เป็นขาอารัานมันเป็นขอไม่ยาก阿าต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออก ให้สำภาวนาและพิจารณาตามปติยาสายท้่กว่าจะได้ยินสัญญาณบอกอเวลา